จะพาไปกินหมูกระทะที่อยุธยาร้านนี้เป็นแบบชั่งกิโลเท่าไหนจ่ายเท่านั้นแล้วลายอาหารคือมีให้เลือกเยอะมากทั้งหมูหมึกกุ้งของทะเลคือมีครบเขาก็ยังมีบริการเตาฟรีกระทะฟรีน้ำจิ้มฟรีผักฟรีวุ้นเส้นฟรีอะไรก่อนงงมากร้านที่พูดถึงก็คือร้านนี้เลยเจนหมูกระทะไหนใครเคยกินร้านนี้แล้วบ้างนี่ขนาดวันที่มากินคือฝนตกนะแต่ว่าคนก็แน่นร้านเลยได้โต๊ะเสร็จเรียบร้อยก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะไปตักอาหารกันได้เลยนะคะลายอาหารคือมีให้เลือกเยอะมากกุ้งหอยปูปลาของทะเลก็คือมีครบส่วนของหมูก็คือไม่ยอมกันนะคะมีหมดเลยหมูหมักหมูสไลด์เบคอนก็จะมีถ้วยสีฟ้าให้ใส่แบบนี้นะคะตักเสร็จแล้วก็เอาไปชั่งกิโลราคาจะอยู่ที่กิโลละ249
กิน แล้ว แล้ว รัก นี่ ได้ กุ้ง ใน เขา
บาทจริงๆคือคุ้มมากนะผักฟรีน้ำจิ้มฟรีวุ้นเส้นฟรีเตาฟรีกระทะฟรีเติมถ่านฟรีได้ไม่อั้นแอบกระซิบว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เนี่ยคือเด็ดมากที่เห็นตักมาหลายถ้วยไม่ใช่อะไรนะคะถ้วยใครถ้วยมันไปเลยค่ะใครชอบอันไหนอยากกินอะไรก็ตักอันนั้นแล้วตักมากินไม่หมดใส่ถุงกลับบ้านได้ด้วยนะไปกันทั้งหมด6คนนะคะเช็คบิลมา
เอา แล้วจะ ที่ แล้ว
1,480 บาทตกคนละ247 บาทเอาอะไรมาไม่คุ้มก่อนได้กินทั้งหมูทั้งหมึกทั้งกุ้งรวมเครื่องดื่มแล้วด้วยนะ